คลิปนี้เดี๋ยวเรามาทำกำไรในห้องเทรดกันเล็กน้อย โดยผมมีทุน 12K เพชรนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้เยอะมากคุณผู้ชม สำหรับตัวดีๆเนี่ย แทบจะซื้อไม่ได้เลยนะ 12K เพชร คลิปนี้ผมก็จะมาหาพวกตัวละครดีๆ เช่นเชฟหรือว่าเอนจิเนียร์นะครับ เก็บไว้สะสม โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรไปบ้าง ตอนนี้ผมก็จะเล็งเชฟเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่ 16K ไง สามารถซื้อเชฟหรือว่าเอนจิเนียร์ normal ก็ได้นะ แต่ผมว่าเอนจิเนียร์ไม่น่าจะได้ ถ้าเอนจิเนียร์น่าจะต้อง 20K นะครับ ถึงจะพอคุยกับเขาได้ แต่เชฟเนี่ยมันมีคนสนใจนะคุณผู้ชม 12K ผมว่าน่าจะมีคนขาย แต่ถ้าเป็นช่วงอื่นผมไม่มั่นใจนะครับ ผมเคยเห็นคนกดเชฟมาก็ 15K อย่างนี้ก็มีนะ ถ้าเกิดว่าเราแลกอ่ะเราจะเสียเปรียบนะครับ แต่ถ้าซื้อเป็นเพชรผมว่าน่าจะง่ายกว่า เห็นไหม 12K เนี่ยมีคนเอาแล้ว แต่ปกติแล้วอ่ะถ้าเราเอาของไปแลกอ่ะเขาจะเอา2ก๊อตเก่านะครับ ก๊อตเก่ามันก็ตัวละ 8K แล้วไง ถ้าเอาไปแลกก็เสียไป 16K นะครับ ซื้อเป็นเพชรเลยมันจะคุ้มกว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขามองกันแบบนั้น ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับ การที่เราเอาของไปแลกอ่ะ เราจะเสียเยอะกว่าที่เราจะใช้เพชรไปซื้อ เพชรมันหาง่ายกว่า แล้วมันก็เก็บง่ายกว่าคุณผู้ชม ผมแนะนำวิธีนี้สำหรับคนที่อยากจะได้เชฟนะครับ ทีนี้เราจะไปกันต่อโดยผมจะเอา2เชฟไปเทรดนะครับ เพราะว่าเราได้เชฟมาตัวหนึ่งใช่ปะแล้วตัวเก่าผมก็มีอยู่แล้ว1ตัว เรามี2เชฟ ผมจะหาแลกแมงมุมทีวีแล้วกัน โอเค2เชฟ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าแมงมุมทีวีเขาจะเอาด้วยหรือเปล่า ต้องขอบอกเลยนะว่าค่ามันแทบจะเท่ากันเลย2เชฟแลกแมงมุมทีวีส่วนตัวผมอะนะ ไม่ค่อยคุ้ม แต่ถ้าเป็น1เชฟกับ1กอลลี่เก่าแลกแมงมุมทีวีได้จะคุ้ม
Okay.
แต่แบบเนี้ยไม่มีใครเขาแลกกับเราหรอกนะครับ เพราะว่าค่าแมงมุมอ่ะมันอยู่ที่ 17K ไง ตอนนี้มันก็พอมีราคาบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีเยอะอะไรอ่ะ แต่ผมรู้นะครับว่าถ้าเราจับ Spider TV แล้วอ่ะ สามารถทำอะไรได้บ้าง ผมก็เลยจะขอแลกไป 2เชฟโอเคไหม แต่เขาบอกว่าเขาขอ mythic เพิ่มนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีด้วย ผมมีLLC นะครับ แต่ผมจะไม่แลกนะ Red Laser แพงเกินไปนะครับ เดี๋ยวเอาตัวอื่นใส่ให้ดีกว่า ก็จะเป็น Green Laser แทนแล้วกัน Green Laser นี่ผมไม่รู้นะว่าทำไมเด็กมันรับกันถูกมากเลย เด็กในเซิร์ฟรับกันแค่ 1K เท่านั้นนะครับ หรือ 1 UTC ผมว่ามันก็แลกได้ไม่เกินนี้นะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราเพิ่มของให้เขาเล็กน้อย โอเค ดีลไหมล่ะ น่าสนใจขึ้นหรือยัง ข้อเสนอนี้ผมรู้สึกว่ามันแฟร์หรือว่าเราอาจจะแอลเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ คือถ้าผมจับ แมงมุม spider ได้เมื่อไหร่เนี่ย ผมทำกำไรได้เมื่อนั้นนะครับ ผมก็เลยจะ ขอลงทุน ขอเสี่ยงดูนะ เพิ่มเพชรให้เขา 1,000 เป็นข้อเสนอที่โคตรดีนะคุณผู้ชม ผมเจอคนไทยไงก็เลยจะยากนิดนึง ถ้าเป็นฝรั่งนี่ผมได้ไปละ2เชฟ โอเค ตอนนี้ Spider TV ก็อยู่ในมือเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่น่าเล่นนะ สำหรับใครที่จะชอบทำแบบเทรดยังไงอะเทรดไวอะเทรดแบบวุบวับทำกำไรอะไรเงี้ย ไม่แนะนำนะครับ Spider TV เพราะว่ามันออกค่อนข้างจะยากนะคุณผู้ชม เวลาเรามี Spider ชอบโดนกดราคา โอเค ทีนี้เราจะเอา Spider มาปล่อย 1N กับ 1 เชฟ โอเคไหม นี่เลย 1N กับ 1 เชฟนะครับ เรียบร้อย <laughs> เอาด้วยนะ จบนะครับ win win ชึบ โอเค เรียบร้อยครับ เราได้มา 1N กับ 1 เชฟ โดยที่เราลงทุนไป 2 เชฟนะคุณผู้ชม ถามว่าได้กำไรเยอะไหม ก็แล้วแต่คนจะเอาไปเทรดนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมจับ Engineer เมื่อไหร่ ผมบอกเลยนะ ผมเทรดได้ยับนะครับ ผมสามารถเอา Engineer เนี่ยไปแลก 2 เชฟได้ หรือ 1 เชฟกับ 1 God ก็ได้อีก เราสามารถขยายไปได้เรื่อยๆเลย ถ้าเกิดมี Engineer แล้วมันจะง่ายนะ แต่ต้องแลกให้เป็นนะ Engineer ไม่งั้นขาดทุนนะครับ เพราะว่าราคามัน ค่อนข้างจะ ว่าไง มันดิ้นไปดิ้นมา Engineer มันแล้วแต่นะว่าคนจะรับหรือไม่รับ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะ win หรือเปล่า บ๊ายบาย